ยืด
เอาใช่ไหมพี่สี ใช่ไหมคะมันก็จะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะความยืดหยุ่นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
100% 50% นิ่มมากๆนิ่มน้อยๆแล้วจริงๆแล้วของสีที่เคยใช้อยู่
ใช่ ถ้ายืดมันจะประมาณ 80%อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ผมเส้นใหญ่แต่ว่าถ้าดัดนี่ไม่ถึงอะค่ะ60
หมายถึงว่าไม่ต้องอิ่มตัวมาก
70 ความค่ะไม่ต้องอิ่มตัวมากค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีผลเสียผมเวลาไปเข้าแกนแล้วปล่อยกับความร้อนเนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างผม เป็นแส้ม้าช็อตใช่ไหม
ค่ะ ก็ประมาณ60% 70%ค่ะ
วิธีเช็คจับมาน้อยๆไม่กี่เส้นนะฮะ มันมี2วิธีของการเช็ค
ค่ะ
อันนี้ยืดหยุ่นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ได้แล้วประมาณ 50% นะเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ดึงเองเลยไม่รู้
อันนี้ จะเป็นช่อค่ะประมาณ50%เพราะช่อที่เสียแต่ข้างล่างยังไม่ถึง
อันนี้เช็คที่แข็งแรงครับ ต้องเช็คไม่ใช่ว่าเช็คจุดเดียวนะต้องเช็ค จุดแข็งแรงจุดอ่อนแอใกล้เคียงไหม
ข้างล่างยังไม่ถึงค่ะไม่ค่ะประมาณ
ยังไม่ถึง
เพราะว่ายังไม่
30%
บางทีถ้าเกิดตรงที่อ่อนแอมันกินเร็วมันได้เร็วสมมติได้ 70% ปุ๊บเราก็บล็อกหรือการเจือจางนั่นเองทำยังไง 1เอาน้ำ2เอาอาหารผมเอาโปรตีนฉีด เข้าใจไหม
ให้มันเจือจางลง
มันเจือจางน้ำยาก็ทำงานได้น้อยที่สุดเท่ากับว่าไม่ค่อยทำงานแล้ว
ค่ะ
นี่เราก็รอไอ้ตรงที่มันแข็งแรง
ค่ะ
นะครับบล็อกได้เลยฮะถ้าเกิดว่ามันกินแล้วนะครับ
กินเลย
การบล็อกเอาโปรตีนฉีดได้นะฮะหรือว่าอาหารผมก็ได้ครับลิปอินตัวนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดมีนะบล็อกเยอะๆเลยครับ
โปรตีนตัว
เดี๋ยวหนูไปหยิบให้
หรือไม่ก็เป็นโปรตีนฉีดก็ได้ครับนั่นแหละบล็อกไปเลยฮะ เห็นไหมลูกการบล็อกก็คือเอาโปรตีนมาฉีดหรือเอาอาหารผมแบบลิปอินเนี่ยของแอลเจลเนี่ยทาลงไปเยอะๆลูกโปะมันก็เจือจางแล้วลูกแทนที่น้ำยาทำงานได้เต็มที่ก็ไม่ไหม้ละ
ช่อนี้น่ากลัวมาก
ทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วเข้าใจไหม บางทีเราต้องไล่นะลูกบางจุด
มันเป็นไม่ฉีดได้ไหม
ที่ ผมก็อาจจะทำอย่างนู้นมาทำสีมายืดมาหรือ
ลื่น
อะไรมาเนี่ยลูกนะเพราะนั้นเราบล็อกไปเลยลูก แต่ตรงไหนที่ยังไม่ได้ยังไม่นิ่มนะฮะยังไม่ยืดหยุ่นยังไม่ได้เนี่ยอย่านะอย่าเพิ่งไปฉีดอย่าเพิ่งไปโปะด้วยลิปอินอาหารผมหรือตัวโปรตีนฉีดนะ
อาจารย์คะถ้ายืดหยุ่นได้แล้วผมพอยืดมันจะวิ่งพันกันแบบงอเลยใช่ไหมคะ
มันมี2วิธีการเช็คครับหนึ่งเนี่ยการจับผม 4-5 เส้นแล้วดึงนะฮะพันไว้ที่นิ้วทั้งสองด้านแล้วดึงให้มันยืดคล้ายๆหนังสติ๊กแต่เนี่ยไม่ต้องเต็มที่ 100% เหมือนเรายืดผมนะ
ค่ะ
ประมาณถ้า 60-70% 80% นี่ก็ได้ละเพราะเดี๋ยวเราต้องไปเจอความร้อนอีก
มีแต่ช่อข้างบนที่เป็นเหมือน
แล้วก็วิธีที่2ก็คือจับผมมา 4-5 เส้นนะฮะแล้วพับหักเลย
อืมค่ะ
อันนี้เหรอ
นะฮะพับหักเลยขยี้ให้มันหักเลยเสร็จแล้วสักอึดใจเดียวนิดเดียวเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอามาวางที่ฝ่ามือเรานะพอมันคืนตัวเป็นวงกลมใช้ไม่ได้
ค่ะ
พอเรามาวางปุ๊บมันยังเป็นรอยหักอยู่ยังไม่คืนโอเคผ่านลองดูสิครับ
อืม ค่ะ
บีบขยี้หักเลยฮะตรงที่ทายาลองดูสิฮะ อันนี้ถือว่าจับหนาไป
หนาไปใช่ไหมคะ
หนาไปฮะตามหลักเวลาเทสเนี่ย 4-5เส้นพอ
เอาความเส้น
ไม่ต้องไปจับหนามาก
จับขยี้เลยเหรอคะอาจารย์
ขยี้หักเลยฮะหักเลยหักแช่ไว้ก่อน วิธีที่2นะ บีบบล็อกแช่ไว้ให้มันหักเลยฮะขยี้เลยให้มันหักเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนน้ำหวานเนี่ยขยี้เลยขยี้ลูกขยี้แช่เลยลูกแช่เลยแช่ไว้แช่ไว้อึดใจหนึ่งแช่ไว้เลยให้มันหักอะลูก พอเสร็จปุ๊บปล่อยลงมาวางดูว่ามันคืนตัวไหมลูก เป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมใช้ไม่ได้
ไม่คืน
ต้องรออีก 2-3 นาทีเช็คใหม่ลูก
ค่ะ
พอเข้าใจเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นเราทิ้งระยะเวลาไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสร้างลอนผมกันแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการแบ่งเพื่อ ม้วนแกนดัดสร้างลอนจากด้านท้ายทอยก่อน
ไหนเอ่ยอ๋อ
ทุกครั้งต้องเริ่มจากบริเวณด้านหลังท้ายทอยก่อนใช้กระดาษแผ่นใหญ่
แล้วก็อันนี้ค่ะไม่ต้องแน่นมากค่ะ
ประกบล่างบนนะ
ถ้าดัดธรรมดามันจะแน่นใช่ไหมนี่เราก็เอาแบบ ไม่แน่นมาก
รวมๆมันแน่นนะแต่ที
ไม่ต้องแล้วก็ใส่เฉพาะ
คือถ้าแน่นลอนมันก็จะกระชับอะครับออกมาลอนมันจะกระชับ
เฉพาะตรงที่เปียก
ที่ใส่ยาค่ะที่ใส่ยาไว้เลยไปนิดนึงค่ะ
ที่สยามเมื่อกี้
นี่เป็นการกันความร้อนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอากระดาษไป
ก็
ทับอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ใส่ยางเข้าไป ทำแบบนี้จนหมดทั้งศีรษะครับ เราม้วนแนวนอนลงมาหรือว่าเราม้วนแนวตั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับทรงผมที่เราออกแบบตัดซอยอย่างเช่นบ๊อบเนี่ยเราจะม้วนลงธรรมดาแบบนี้ครับ
ลอง แบบนี้เลยทำ
เอาเลยลูกเอาเลยไม่ต้องกลัวลูกง่ายๆเอง
แบ่งผมนิ้วเท่าไหร่นิ้ว
นิ้วหนึ่งใช่ไหมพี่
เรามัวแต่อายเนี่ยเราจะพลาดโอกาสทำเงินนะลูก เห็นคนอื่นเขากอบโกยมาเยอะแยะกันแล้วดัดดิจิตอลเมื่อก่อนเนี่ย 7-8 พัน
ใช้หวี
หมื่นกว่า เนี่ยต้องตีถ้าเกิดว่าไปใช้กิฟ <laughs> ใช้หางหวีลูกเวลาแบ่งผมหนาสำคัญนะลูกหนาเท่ากันนะสมมุติว่า2นิ้วก็คือ2นิ้ว3นิ้วคือ3นิ้วนะลูก
อันนี้ใส่ก่อนหวีเลยค่ะ
ใส่ปลายลูกอาหารผมลิปอินเนี่ยใส่ปลาย สำคัญนะตรงที่อ่อนแอโดยเฉพาะบริเวณปลายผมนะลูก ก็คืออาหารผมลิปอินของ L Angel
ใช้หวีหวีก็ไม่ได้เลย
ปลายต้องเรียบด้วยนะลูก การสร้างรอนเนี่ย
นี่หวีข้างล่างก็
ปลายต้องเรียบองศาการยกด้วยนะลูกอย่ายกสูงมากนะ
40
เดี๋ยวผมจะล้างลูก ประมาณ25องศา จับกระดาษ จริงๆจับทีละ2แผ่นนะลูกการจับกระดาษ
นะคะ
วางข้างบนก่อน
วางข้างบนแผ่นหนึ่ง
วางบนก่อนลูกวางบนก่อน
อันนี้
วางบนก่อนแล้ววางล่างปุ๊บ
จับไว้แล้วข้างล่าง นิ้วนางสอด
เห็นไหม
ค่ะ
ทีเดียวเลยแล้วมันจะเร็วเห็นไหมลูก
แล้วก็หนีบ
แล้วหนีบ
หนีบ
ไว้
อย่างนั้นน่ะ
ไว้ปล่อยนิ้วชี้ออกมานิ้วชี้หนีบต่ออีก
วิธีนี้มันจะเร็วลูกถ้าใช้ทีละแผ่นมันจะช้า
อย่างนี้
ก็ลูดมาลูดเลยปลายมานิดนึง
ค่ะ
ไม่ได้แล้วอันนั้นอันปิ้นแล้วปิ้นนะลูกด้านซ้ายปิ้นแล้วเห็นไหม
อ๋อฝั่งนี้มันเกินแล้วเหรอ
เอาใหม่ลูก เอาใหม่ลูกเอาใหม่ปิ้นละ
ฮัลโหล
ดูพิเศษลูกดูพิเศษ
ใช่พี่อีกรอบ
พี่สีเดียว
ขออีกรอบนึง
ดูลูกตั้งใจดูนะ
I give you ต่อ นะคะมี
รวบปลายนิดหนึ่งลูกรวบปลายเข้าไปนิดหนึ่งอย่าเยอะนิดเดียวนั่นแหละ
ให้มันประกอบให้ได้เลย
แล้วก็ถือกระดาษ2แผ่นจะเร็ววางบนวางล่างปุ๊บเดียวรวบปุ๊บเดียวเสร็จเลย
นะคะ
นั่นแหละแล้วนิ้วชี้นิ้วกลางลูกหนีบนั่นแหละ นั่นแหละจับแกนปุ๊บก็ลูดดึงออกมาหน่อยหนึ่งเนาะนั่นแหละแล้วก็ม้วนเข้าไปเลย เห็นไหมนะปลายห้ามคดห้ามงอห้ามอะไรเนี่ย นั่นแหละ
ก็อยู่ประมาณนี้
แล้วก็เทียบให้มันขี่กันแกนมันขี่กันพอดีพอดีลูก
อืม
นั่นแหละแล้วเอาหนังยางมาล็อกการล็อกยางก็มี2วิธีอีกเหมือนกัน
อืม
ดูไว้ลูกดูไว้จะได้ไปทำเงินทำกินได้นะ
นะคะ
เห็นไหม
ขอลองมั่งอ่ะ
เอาเลยลูกเอาเลย การแบ่งสำคัญนะไม่ใช่ว่า แกนอันแรกแบ่งนิ้วหนึ่งแกนอันที่สองแบ่ง2นิ้วแกนอันที่สามแบ่งนิ้วครึ่งแน่นอนออกมาลอนไม่เหมือนกันหรอกลูก ให้เครดิตหน่อย ต้องใส่ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผมกระด้างแห้งช็อตอย่างเงี้ยครับ นะเดี๋ยวจะแห้งเดี๋ยวจะช็อตนะ ให้เข้าให้สนิทนะครับ ให้เข้าให้สนิทนะ ดันเข้าให้สุด ผมบนแอร์เนี่ยไม่เกิน เต็มที่ไม่เกิน10 นาที นะของสี่ประมาณกี่นาที
อืมค่ะก็
5 นาที ถ้าอ่อนแอมากๆประมาณตั้งไว้สัก
ค่ะ
6-7 นาทีพอ
ต้องบางทีก็สองรอบอะค่ะก็พักก่อนแล้วก็เสียบใหม่อีกรอบนึง
ใช่ ใช่ตามหลักนะ
ค่ะ
แนะนำไม่พัก
พักกี่นาทีคะ
โอ้ยอึดใจนึงอ่ะ1 นาท
อ๋อ 5 นาทีค่ะ
ี 2 นาที3 นาทีประมาณนี้อึดใจนึงอ่ะ
รอบหน้า แต่มันอยู่ที่เครื่องด้วยมั้งคะที่แบบถ้าเราไม่มั่นใจเครื่องตัดไหมอะ เพราะว่าเครื่องบางตัวเหมือนไม่ตัด
บางตัวตัดบางตัวไม่ตัด
ถ้าเครื่องตัดก็ไม่เป็นไรค่ะหรือว่าเรา save ไว้ก่อน
เราก็ตั้ง 2 ครั้งนะฮะเซตไป2
ค่ะ
ครั้งก็ได้อยู่ที่เครื่อง
save ไว้ก่อนกลัวลูกค้าแล้วเราก็ดูผมก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมเสียมากๆค่ะแต่ถ้าไม่เสียก็ประมาณ4-5 นาทีอะค่ะ
อันนี้เราใช้มินิมินิมินิ
อาจารย์ต้องเซฟนะคะหนู
เซตเลยครับเซตเลยนะเปิดเลยนั่นแหละ
แล้วก็จะใช้อันนี้
เซตได้เลยครับ
อ๋อ
เห็นไหมฮะเหมือนกันนะความร้อนกับเวลาครับง่ายๆครับ
อันนี้คือ
ถ้าเสียมากๆก็ไม่เกิน100นะฮะ ไม่เกิน100 110นะครับใช้ หรือใช้พวกสำลีหนาๆก็ได้ลูก นะหรือไม่ก็ใช้แผ่นกันเนี่ย หลายๆแผ่นก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มเอา
อันนี้มันเป็นไอร้อนจะเข้ามาในมือค่ะแต่ว่าร้อนทนได้ไหม
นะครับ ครับหรือไม่งั้นก็ใช้โลใหญ่ขึ้นก็ได้ครับ
ยังไม่ได้เลย
ใช้โลใหญ่ขึ้นมาหนุนข้างในอีกทีก็ได้ครับ ดูนะลูกแค่ลบรอยยาง
เพราะว่าเรายังไม่ใส่น้ำยาเรายังไม่ใส่น้ำยาอันนี้
น้ำยาล็อกน้ำยา fixer ยังไม่ได้ใส่
มันก็คือเราก็คือลบได้ใช่ไหมคะ
ลบได้ครับเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราจะยืดโคนดัดไปเราก็ต้อง เข้าไปที่โคนผมแล้วแบ่งผมให้ละเอียดหน่อยนึง
ค่ะ
แต่นี่เราแค่
ถ้ายืดโคนดัดปลายก็มายืดตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่อันนี้นี่เราแค่ลบที่เป็นรอยตอนที่เรารัดยางอ่ะลูกอันนี้ก็ช่วยได้เยอะลูกเทคนิคนี้นะ
รอยหัก ทำมาจนแบบว่าเราอยากไปอยู่ร้านเลย เอาเทคนิคเยอะๆหลายๆร้านเนาะเหมือนทำงานบริษัทอย่างเงี้ยย้ายหลายๆบริษัท เอาเงินเดือน
ไม่ตอนนี้ก็พอมองออกพอมองออกแล้วนะ
อ๋อ มองยังไงอะคะอาจารย์
มันเงาลูกมันยังถ้าเป็นบางตัวป่านนี้นะแห้งกรากแล้ว
อ๋อ
ก็ถือว่าแห้งน้อยมากเลยตัวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องบำรุงอีกทีตอนที่เราล็อกแล้วล็อกลอนแล้วนะ
อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ เปลี่ยนแกนเพื่อที่เราจะนำน้ำยาล็อกลอนหรือว่าน้ำยาตัวโกกนะครับ มาโกกเราก็จะทำการ เปลี่ยนแกนดัดมาเป็นแกนดัดเย็นธรรมดา เราจะนำน้ำยาเบอร์2ตัว B ล็อกลอนเนี่ยมาฉีดไปที่แกนดัดทุกๆแกนให้ทั่วนะครับ เมื่อเราเตรียมความพร้อมดีแล้วเดี๋ยวเราก็นำน้ำยาล็อก ตัวล็อกลอนไปฉีดเลยครับ
ฉีดฉีดฉีด
ฉีดทีละแกนทีละแกนไปเลยครับ
ข้างล่างก่อนใช่ไหมคะอาจารย์ข้างล่างก่อน
ใช่ใช่ ฉีดไปเลยครับทีละแกนทีละแกนนะครับ
พลิกพลิกด้วยค่ะพลิกด้วยไหมคะอาจารย์หรือว่า
พลิกด้วยต้องพลิกให้ทั่วสิครับพลิกแกนให้ทั่วครับ
อันนี้ไม่ต้องเอาออกเลยค่ะ
พลิกบิดให้มันทั่วฮะฉีดทั้งนงข้างในฉีดให้ทั่วเลยฮะถ้าให้ดีเนี่ยฉีดให้ทั่วเลยครับ
ให้ชุ่มให้ทั่วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับแล้วเดี๋ยวพอแกะเสร็จปุ๊บเราก็มาโกกครั้งที่2อีกครั้งยิ่งดีฮะ
เอามือ ปัดปัด เพราะ
ครับนี่คือวิธีการล็อกลอน
มันมีกระดาษมันมีกระดาษทบอะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
เพราะว่าไอ้นี่ที่จริงต้องมีผ้ารองไงเดี๋ยวน้ำยาเข้าเสื้อผ้าลูกค้า
ใช่ใช่
ไม่หลวมๆม้วนไปด้วยเป่าไปด้วย อยากได้รอนเล็กก็จับเล็กนะคะถ้าอยากได้รอนใหญ่ก็
ลอนใหญ่ดีกว่าลูกเอาลอนใหญ่ดีกว่า
รอนใหญ่
เอาธรรมชาติดีกว่าลูกจับหนาหน่อยลูกจับหนาหน่อย บิดแล้วกำยังไงหวานต้องสังเกตนิ้งต้องสังเกตด้วยลูก
ไม่ได้สปริง
ค่ะแบบธรรมดาเลย แบบธรรมดาไม่เป็นสปริงนะแห้ง
อันนี้ถ้า ลูกค้าเขาไม่มีใดเขาจะทำเองเขาก็เอามือ
ไม่
ค่ะเนี่ย
หมุนอ๋อ
ฝนตอนเมื่อก่อนที่ฝนดัดอ่ะฝนคิดว่าถ้าทำเองอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะผมมันฟู
เออ
ยกขึ้นสูงนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่า
เราต้องแนะนำเขาลูก
แต่เนี่ยคิดว่าทำเองได้แล้ว
มันจะได้
อันนี้คือถ้าลูกค้าไปทำเองก็ได้เลย
ยังไงลูกค้าสามารถไปทำเซตเองได้เลยดัดแบบ
ควรแนะนำเขาหลังจากที่เราดัดเสร็จทำเสร็จปุ๊บเราควรแนะนำเขาไปในตัวว่าเวลาคุณอยู่ที่บ้านกลับไปบ้านเนี่ยคุณจะดูแลจัดแต่งทรงได้อย่างไรบ้างสอนเขาว่าเขาบิดไปทางไหนหรือจะส่องลอนยังไง
ให้เราหมุนถ้าอยากเอารอนเลยก็เอามือแบบหนามือมันก็จะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ จะไป ถ้าอยากเอารอนก็ ม้วนนิดนึงเก็บรอนค่ะ
ม้วนแล้วขย้ำปลายลูกกำตรงปลายปลายผมอะ
แต่ถ้าไม่เอารอนเพราะข้างหน้าจริงๆรอนเยอะก็ไม่สวย มันเซ็ตได้หลายแบบอะค่ะ
เนี่ยคะพี่หนิงทำเองได้
ดูลูกดูสังเกตนิ้วเห็นไหมลูกนิ้วแล้วก็การบิดเห็นไหมลูกจะเป็นลอนเป็นพวงเลยเห็นไหมลูก
แล้วก็เอานะเป่าเอง
อันนี้เรายังไม่ได้ปรับสีผมที่โคนผมนะนี่เราเน้นไปแค่ดัดสปาเพิร์ม
พยายามเก็บปลายมันนิดนึง
แค่นี้ก็สวยแล้วนะฝน
สอน ลูกค้าได้รู้ว่าเวลาไปทำเองที่บ้านเนี่ยทำยังไง
เดี๋ยวหยุดเยอะ เนี่ยค่ะอย่าเอาข้างหน้าข้างหลังมารวมกันมันจะยากเอาแค่นี้ก่อนนี้ไม่ต้องจับไปจับมาอย่างเงี้ย
ดูให้ดีลูกดูดีแล้วก็หนิงกับน้ำหวานลองสัมผัสดูลูกเห็นไหมเห็นไหมลูก
ค่ะ
นิ้วไหนบ้างที่ขมวด
หลุดมือไม่เป็นไรหลุดมือก็จับใหม่ไม่ผิดคือจับให้เขาอยู่ที่มือเราพออยู่ที่มือเราได้หมดก็
เห็นไหมลูก เห็นไหมลูกแล้วกำยังไงเห็นไหมลูกขย้ำตรงปลายทีหนึ่งเห็นไหมลูกลอนก็จะขึ้นสวยเลยเห็นไหมลูกเอาลองดูสิลูกเอาลองดูลองดู
เก็บ เดี๋ยวนะข้างหลังบอกนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้มันเยอะไปเราก็เก็บม้วนเป็นสอง
สองชั้นได้ลูก
ค่ะอันนี้ก็อันหนึ่ง ข้างล่างก็หลุดมือก็ทำใหม่อันหนึ่ง
เข้าใจลูกถ้าผมมันหนาลูก เดี๋ยวเราเล็มใหม่ลูกเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเล็มทีหลังลูกยังไม่ได้เล็มเลยยังไม่ได้ตัดเลยข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย เรายังไม่ได้ตัดเลยลูก
ลมไม่ต้องแรงมากนะคะลมปานกลางแต่ว่าอุ่นร้อนเลยค่ะแต่ปานกลาง
ถูกต้องอย่าเปิดลมแรงลูกลมแรงมากมันแตก
ร้อน ไม่พยายามเลี้ยงแบบนี้นะถ้าสมมติว่านี่เอามือสางเลย สางมือมันจะไปอย่างเงี้ย เหมือนเราหวีผมแต่ว่าใช้มือหวีพอได้เสร็จแล้วก็ค่อยหมุนก็หมุนมั่วมั่วเดี๋ยวตอนมันได้นะแต่มันจะ
แบบชืดๆๆอย่างเงี้ย ลองดู ถ้าอยากค่ะใช้หูเหมือนกัน
บางคนมองว่าง่ายแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่นิ้วมือนะลูกเห็นไหม
ไม่ต้องแน่นเยอะ
โอ้ยถ้าหนูดัดอย่างนี้ลูกค้าก็เซ็ตเองสวยนะ
จะเอาแกนมาครอบ
ใช่ค่ะ
เป็นธรรมชาติครับอันนี้ดัดแบบธรรมชาติครับ
รู้เงี้ยทีเนี้ยแนะนำลูกค้าเลยดัดอย่างนี้อย่างเดียวไม่เซ็ตง่าย
ระวังหัวลูกค้า มันต้องสูงหน่อยก็ได้ เพราะเขาแห้งๆพอแห้งปุ๊บ
เดี๋ยวต้องกลับไปหัดดัดก่อน
เพราะว่า
เอา
เครื่องยังน้ำยายังแบบว่าฝุ่นเกลอเลย
ระวังต้องซับอย่างนี้
ตอนฝนดัดธรรมดานะเซ็ตเองไม่ได้นะพี่ยังไงผมก็แห้งแล้วมันก็ไม่เป็นทรงอย่างนี้ด้วย
ระวังดูข้างหน้านิดนึงเพราะว่าผมมันจะไล่ถ้า ข้างหน้า เพราะว่าผมจะไล่มาข้างหน้านิดนึง เอาผมไปข้างหน้านิดนึง
เนี่ยเซ็ตเอง
เหมือนจะไล่ตามผมอ่ะ
เห็นไหมลูก แค่เนี้ยสวยเป็นพวงแล้วลูกเห็นไหมไอ้
เจ๋งเจ๋ง ก็
ผิดกรรมผิดลูก
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นี่เส้นไปนี่เนาะ
อ่า ของเราข้าง
มันจะอยู่ในอุ้งมือลูกอยู่ในอุ้งมือ
ตอนเช้านี่คือเก็บผมให้มันได้ถ้ามัน
ตอนขย้ำมาลูกจะอยู่ในอุ้งมือ
ผมข้างหน้านิดนึง เสร็จแล้วเอียงผมลงมา
ดูเห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม
กัน
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมลูกมันจะอยู่ในอุ้งมือตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้ลูก
อืม
เห็นไหมลอนถึงจะเด้งสวยลูกไม่งั้นไม่สวย จริงๆลมเนี่ยอย่าแรงมากอ่ะดีที่สุด ให้ความร้อนอ่ะนะเบอร์2เลยนะ นี่เรายังไม่ได้ใส่ตัวจับลอนตัว setting อะไรเราใส่แต่อาหารผม ลูกค้าท่านใดอยากได้ลอนดัดสวยๆ
แต่จริงๆที่ตอนที่บอกก็คือถ้าบางข้อมันเป็นไฮไลท์ไปแล้วแต่ว่าเราจะแก้ไขตอนดีไม่ดีก็ตอนที่เราเอามารีดแล้วก็ ม้วนอะ เราทำต่อแล้ว แค่สอบตรงหัวให้แห้งแล้วค่อยหลังได้มันต้องเอาน้ำมาฉีดเอาแบบว่าถ้าเรา ถ้าลูกค้าไม่ชอบหยิกไป
หวานน่ะดูเยอะๆกับไอ้เนี่ยหนิงอะลูก ช้อนองศาขึ้นให้สูงลูกเวลาตัด ตั้งไปลูกตั้งไป อย่างนี้แล้วบิดตรงนี้สิลูก อย่างนั้นเราต้องช้อนขึ้นอย่างนี้ลูกมันจะได้ไม่เจ็บอ้าด้วยอ้าด้วยลูกอ้ากรรไกร
เกรงละเก่งละ
เก่งทำไมล่ะอ๋ออาจารย์รู้แล้วจับกรรไกรผิดเราไปค้ำยันทำไมอ่ะลูก นี่เห็นไหมเหมือนกันกับที่เวลาเราเซ็ตผมเห็นไหม